สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขุนช้างขุนแผนแชนแนลครับ
ครับผม คือเก่าครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ บ่าวขุนช้างขุนแผนนะครับพาพี่พาน้องนะครับ
ครับ กินข้าวแลง
มากินข้าวแลงนำกันนะครับเนาะ
มื้อนี้ได้หยังกิน
เมนูเซอร์ไพรส์นะครับ เซอร์ไพรส์บ่าวขุนช้างนะครับ บ่ฮู้ว่าสิกินนำเป็นบ่นะครับ พอดีมื้อวานนี่ขึ้นไปบ้าน
เป็นหยัง
บ้านเทิงเนาะ ขึ้นไปแล้วไปย่างของเครือหนึ่งอยู่กลางป่า จับเบิ่งมันมีขนไหม ห่วยว่าซั่น ขนอิหยังว่าซั่น
ขนหยัง
มันคือขนหมานี่
แม่นบ่
เออ ก็เลยเอา เห็นใบเห็นเครือมันก็เลยห่าวออกมาเลย ห่าวออกมา มาให้เห็น
คือฮู้ว่าแม่น
อันผู้เฒ่าเขาเจ้าบอก
แม่นบ่
ก็เลยเอามาเบิ่งนะครับ เอามาให้แม่เพิ่นเฮ็ดให้กิน เออ
มั่นใจอยู่บ่ มั่นใจอยู่บ่ว่าสิกินนำเป็นนี่
นี่แหละครับพี่น้อง ภาษาไทยวรรณคำสุภาษิต ปั้นน้ำเป็นโต
โอ้
นี่แหละปั้นน้ำเป็นโตนะครับ หมาน้อยครับ หมาน้อยนะครับ คั้นหมาน้อยนะครับ
คือภาษาบ้านเฮาเอิ้นหมาน้อย แต่ว่าภาษากลางจะเอิ้นหยังบ่ฮู้
บ่ฮู้ครับ
โอเค
แต่ว่าภาษาอังกฤษเอิ้นว่าไอ้หยังก็ small dog
โอ้
หมาน้อย small dog
อีกอย่างดิ อีกอย่างนี่
อีกอย่างนี่คือแกงหน่อไม้นะครับ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเข็มทอง ใส่บักอึนะครับ อึนะครับ อึ หรือว่าบักฟักทองครับผม
โอเค โอเค
ผักแกล้มเขาก็มีอยู่แล้ว บักเขือครับ ผักนี่นะครับ ตามนำบ้านเฮานี่ละนะครับ
มื้อนี้ผักบ่หลาย
ผักบ่หลายนะครับ กับข้าว
เน้นๆ คือ
ฮ้อนๆ เฮา
หมาน้อย เบิ่งว่าบ่าวขุนช้างสิกินนำเป็นบ่นะครับ
นะครับ
บ่เคยกิน
ก่อนสิไปกินนั่นนะครับ ก็ฝากพี่น้องนะครับที่เข้ามาชมคือเก่านะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม ซับตะไคร้ใส่นำนะครับจั่งสิแซ่บครับผมโอเคนะครับเนาะ
โอเค โอเค อ้าว ลุยเฮา
ลุยครับ อ่ะ ครับ ชามใหญ่ๆ เลยนะครับเนาะ เอาคำแรกเอาฝากพี่ต่อน้องกันครับ ปั้นน้ำเป็นโตครับ หมาน้อยนะครับ
เดี๋ยว
โอ้ย มาคั่นนะครับ คั่น คั่นคือยานางนี่ไหม คั่น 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 แล้วก็ปรุงน้ำนะครับ
เอา มันคือคำใหญ่แต่ละ
ปรุงน้ำมัน ปรุงน้ำแล้วก็เทใส่นะครับ ใส่ปลาแดก พริกป่นนะครับ ชูรสนะครับ
เอาเด้อ
อ่ะ ชิมเบิ่ง บ่าวเพิ่นบ่เคยกินจักเทื่อนะครับ บ่เคยกิน
ชิมเบิ่ง ชิมเบิ่ง
เป็นยานะครับ เป็นสมุนไพรนะครับตัวนี้ เป็นยาเย็นครับ ยาเย็นสมุนไพรนะครับ มันจะออกเย็นๆ เนี่ย ถ้าคนบ่เคยกินอาจสิว่ามัน
มันก็
พอกินครับ
มันก็คือวุ้นเนาะ
คือวุ้น วุ้นครับ เป็นไงครับ นี่นะครับ หมาน้อยครับ หมาน้อย
เอาทางนี้ก่อนเด้อ
มันไผ่ย่อยง่ายนะครับผม กิน กับข้าวกินเล่นก็ได้ครับ กินเล่น ได้ยินเพิ่นว่า ผู้เฒ่าว่า มีปูนะครับ เอาปูมาป่นใส่เนาะ แม่นบ่ ปูมาป่นใส่นะครับ หรือว่าปลาทู ปลา
ปูนาให้บ่
แม่น เอาปูเอาปลานะครับ มาป่นใส่ ป่นแล้วก็จักเฮ็ดจั่งใดผมก็บ่เคยกินนี่ดอก แต่ว่าเคยกินแต่แบบนี้นะครับ ก็แซ่บอยู่
ผู้ใดเฮ็ดนี่
แม่ผู้ใหญ่ครับ
โอเค นึกว่าเฮ็ดเอง
เฮ็ดบ่เป็นครับ บ่เคยปั้นน้ำเป็นโตครับ
อ๋อ แม่นบ่
โอเค เอาคำยังไงนะครับ ฝากพี่ตอนน้องครับ ถือว่าเป็นเมนูแปลก เมนูสมุนไพรนะครับผม โอ้ ใหญ่โพด ย่านตาสวด ย่านตาสวดครับ คำใหญ่โพด เอาไหม ครับผม ไม่ว่าสีบาจันนะครับ ขออนุญาตป้อน
เดี๋ยว
ป้อนบ่าวขุนช้างครับ เมนูเด็ดครับ เมนูเด็ดด้วยนี่ เซอร์ไพรส์ครับ เซอร์ไพรส์
เราเตรียมมาแกล้งกันเลย
นะครับ สะใจครับผม เฮ็ดเต้นคนจังหวะครับ เพิ่นบ่กิน แล้วตัวนี้เป็นไง แกงหน่อไม้เฮา แล้วตัวนี้เป็นเมนูแนะนำนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับเนาะ เอาไปนำป่าพี่น้องจะเห็นนะครับ หรือว่าเอามาปลูกไว้เนาะ
กินได้ กินได้ บ่แม่นว่ากินบ่ได้ แต่ว่าเพียงแต่ว่าบ่เคยกิน เออ บ่เคยกิน แต่ว่ากินได้บ่ กินได้ คือด้วยความที่ว่าบ่ได้อยู่บ้านโดน ก็เลยสิบ่ค่อยถนัดปานใดกับข้าวแบบนี้
คนรุ่นใหม่ขึ้นมาอาจสิบ่รู้จักนะครับ เครือหมาน้อยนะครับ เครือหมาน้อยมันเป็นอิหยัง จั่งหยังจั่งใดมัน ขนาดผมยังบ่ฮู้เลยเด้ทีแรก ผมก็บ่ฮู้ พอดีเฒ่าแม่ลาวเฮ็ดมาให้กินแหละ ก็เลยถาม มันเป็นใบจั่งใดวะ ใบมันคล้ายๆ บักหมามุ้ยครับ หมามุ้ยนะครับเนาะ นี่ครับ นี่ใบมันนะครับ มีหลายอยู่ครับ พอดีเมื่อวานนี้ได้ขวดน้อยหนึ่งครับ ไปแลกมา ได้มาสองถุงใหญ่ เอาขวดน้อยไปแลกเอา <laughs> ไปขอเพิ่นนะครับ เออ อยู่พุ้นละ บ้านนาแต้ครับ บ้านเทิง ก็เลยเอามาเฮ็ด เฮ็ดหลายเลยครับมื้อนี้ เอาแม่เฮ็ดหลาย เฮ็ดหลายชาม เพิ่นก็กินไปหลายเติบแล้วล่ะ แล้วจ่งไว้เด้อ สิเอามาสู่บ่าวขุนช้างกินนะ
มา มา มา
นะ
ลุย
เอ้า ย่องซั่น
จั่งใดจั่งใดแล้วล่ะ แต่ว่าก็คือเก่าหั่นล่ะ กินคำน้อยบ่เป็นครับ มันก็แซ่บอยู่ดอก
แซ่บครับ
แต่ว่าเพียงแต่ว่าเฮาบ่คุ้นรสชาติมันนะ สำหรับผู้มักอะ ก็คือแซ่บนั่นล่ะ เป็นไง ถูกใจอยู่บ่
แซ่บ ดูดี ค่อยกินไปนะครับ หลายนะครับเนี่ย ชามมันชามน้อยๆ นะครับ ชามหลาย ใหญ่ครับ กินเบิดครึ่งหนึ่งผู้เดียวนี่ก็ โอ้ สุดยอดนะครับ ประเภทเลย มันเป็นวุ้นนะครับ ปั้น คั้นทีแรกสิเป็นคือเจลนะครับ เป็นเจล เป็นนุ่มๆ ซะก่อน มันค่อยๆ สิจับตัวกัน
ใช้เวลาโดนบ่ มันจั่งจับตัว มันจั่งแข็ง
เอาไปตากแดด ตากแดดไว้ประมาณ แล้วแต่เฮาคั้น ก็บ่ฮู้ว่าจั่งใดนะ น่าจะเกี่ยวกับปริมาณน้ำนำ คิดว่า ถ้าน้ำหลายมันก็ข้นยาก ถ้าน้ำน้อย เอาจอมันก็จะแข็ง แข็งตัวเร็ว แต่ว่าถ้าถิ่มไว้โดน น้ำมันสิคายเด้ มันจะคายน้ำออก
มันเป็นอะไรปะ
มันสิคล้ายๆ มันอิหยัง มันจับตัวกัน มันจับตัวกัน มันสิน้อยลง เออ มันสิน้อยลง ก้อนนี่ มันสิน้อยลง มันสิบีบน้ำออก คล้ายๆ มันสิแข็งเข้า
คือมันหดตัวได้
หดโต มันสิหดโตลงหน่อย เหลือสิกลายเป็นน้ำมัน นี่ เห็นบ่นี่ น้ำนี่
อ๋อ
นี่ครับนี่ ทีแรกมันเป็นเนื้อเดียวกันเบิดเลย พอมันแข็งเข้า แข็งเข้า มันก็แยกระหว่างน้ำกับวุ้น
อันนี้บ่รู้เด้นี่ ภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะ เพิ่นคือฮู้ว่าใบนี่มันต้องกินได้อะนะ
เดี๋ยวไปถามให้ กูมันกินคนที่แรกได้ถาม
แม่นแม่นแม่น พี่น้องเอ้ย กินบ่กินก็กินแล้วล่ะ เอามันโลด
นำบ้านเฮาซุมื้อก็บ่ค่อยมีแล้วล่ะ เครือมัน หายาก หายากพี่น้อง หาอยู่เฮือนไผมีบอกเด้อครับเด้อ เดี๋ยวขวดน้อยไปแลกเขาดอก
แนวแลกคือดี
เอาไปฮอดเนาะ พ่อใหญ่ว่าซั่น มื้อนั้นเฮ็ดผิดสูตรว่าซั่น ขอแก้มือแหน่ว่าซั่น ขวดน้อยก็ง่ายมาเลย ปั๊บ โอ้ย หาเอาโลดลูกว่า <laughs> หาเอาโลดลูกว่าซั่น ถุงมีบ่ล่ะว่าซั่น ได้ขวดน้อยมันก็เข้าในเฮือนไวๆ เลย ฮอดบ่เบิ่งฮอดเฮาเอา
โอ้ ถืกคิงเพิ่นล่ะวะ เอ้า เป็นจั่งใด
เป็นตาเบิดบ่
เบิด เบิด จวด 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 แต่ละคำ
สมุนไพรเผ็ด เพิ่นใส่พริกป่นนะครับ พริกแห้ง เผ็ดนิดนึงนะ สีสันเหมือนสิบ่เผ็ดเลย แต่ว่าเผ็ดนะครับนี่
ขออนุญาตเด้อ สลับข้าง
เอาอีหลีบ่ โอ้
บ่ อยากเบิ่งคักๆ ซื่อๆ ว่ามันเป็นจั่งใด เอาแบบเนาะ
ลองดึงลองเบิ่ง
นี่ว่าคำที่เท่าไหร่วะ
ย่อซะคือกระจับนี่นะ
คำที่สี่
ย่อซะคือกระจับนี่
เกรงใจแฟนคลับเพิ่น
เอา ลองเบิ่ง แฟนคลับทั้งในเมืองเนาะ อาจสิบ่ฮู้จักมันเป็นจั่งใดเนาะ อาจสิบ่เคยเห็นก็ได้ มันจั่งใดก็ทักมาถามกันเด้อครับเด้อ
แซ่บอยู่เด้
ถ้าอยากกินก็แวะมาชิมนะครับ เดี๋ยวจะหามาไว้ถ่านะครับเนาะ เนี่ยอยู่เฮือนอยู่บ้านนี่แหละ บ้านบ่าวขุนช้างขุนแผนนี่แหละ ถ้าอยากชิมนะครับ ครับ สำหรับผู้ใดที่บ่เคยกินนะครับ ยังมีนะครับ นี่นะครับ ไปทางคันที่นี่ครับ
เป็นจั่งใด เนาะ
สำหรับการทำคลิปเนาะของบ่าวขุนช้างขุนแผน คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่
10 กว่าละ
10 กว่าแล้วครับ 10 กว่าแล้ว ให้พี่น้องคนใดที่เคยเบิ่งมาตั้งแต่แรกๆ เนาะ ช่วงแรกก็จะเป็นไก่เนาะ คลิปกินไก่ กินตำบักหุ่ง กินอาหารทะเลหยังต่างๆ นะครับ ก็เลยว่าจะกินเมนูแปลกๆ มื้อนี้ก็เลยมาลองเบิ่ง
เซอร์ไพรส์โพด
เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์บ่าวขุนช้าง ว่าสิพากิน กินหมาน้อย เฮ้อ ว่าซั่น เพิ่นว่า
บ่กินหมาเด้
บ่กินหมาว่าซั่น
เออ กินแต่หมู
ลองเบิ่งว่าซั่น
เอาคืน เดี๋ยวสิบ่ได้กินนำดอกหวา
บ่าวขุนแผนพออยู่เลยเด้
ลงหน่อยอยู่ แต่ว่าลงแต่ละคำนี่ครับบ่ธรรมดา
เฮ็ดให้ก็เฮ็ดใหญ่โพโล แม่ผู้ใหญ่บ้านก็ใส่ซ้ำใหญ่โพโล เฮ็ดให้กินก็ใส่ซ้ำใหญ่โพโลว่ะ
แม่นบ่
ยามแลงเนาะครับ กินแล้วก็นอน กินหลายมันก็อ้วนเนาะ
แม่น เบิ่งสภาพโลด
น้ำหนักบ่าวขุนแผนขึ้นมา 3 กิโลครับ
ครับ ทางนี้บ่ต้องสืบครับ
แต่กี้ 69 ครับ ช่วงก่อนหน้านี้ เดี๋ยวนี้ 72 จั่งว่าใส่เสื้อผ้าตัวใดก็ฟิตเบิด โอ้ ตายตายตาย ว่าซั่น สาวส่ำน้อยส่ำใหญ่ขี่รถผ่านเขาก็บ่แนมครับซุมื้อนี้
ว่าไป แกงหน่อไม้ก็สุดยอดคือกัน
ก็สุดยอด อันนี้แผนเฮ็ดเองนี่
ขาดหยังฮู้บ่
ขาดหยัง
ไข่มดแดง
โอ้ อาหารชั้นสูง
ถ้ามีไข่มดแดงใส่นำนี่บ่ โอ้ สุดยอด
ไข่มดแดงผมก็ค่อยแต่มดแดงกินแหล้วเนาะ เขาจะมาใส่ มาว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้มันแน่นอีหลี แต่นี่ก็แซ่บอยู่ ทั้งแซ่บ แซ่บอีหลี ถ้าพี่น้องอยากชิมก็มาได้นะครับ มาได้ มาหาบ่าวขุนช้างขุนแผนนี่แหละ เครือมันอยู่ข้างเฮือนนี่ก็มีนะครับ เครือ แต่ว่ามันใบมันบ่ค่อยหลาย มันคล้ายมันแห้ง ใบมันบ่สมบูรณ์ปานใดแล้ว
ว่าพืชพวกนี้ถ้ามันถืกพวกสารเคมีหน่อยเดียวเนี่ยมันสิบ่ขึ้นเลย มันสิบ่แพร่นะ
แม่นครับ
มา มาส้นกันคำหนึ่ง
อ๋อ
อย่าแพ้กันเนี่ยแต่ละคำอะ
เอา
นะ โจะโจะ
เอา
เอา สุดยอด
คือเก่าครับพี่น้อง สำหรับพี่น้องที่เข้ามารับชมเนาะ ครับ ก็มาติมาชมได้นะครับ ติชมได้ทางช่องนะครับ สามารถติดตามได้ทางช่องยูทูบ ขุนช้างขุนแผนแชนแนลนะครับ
แม่นครับ
แล้วก็เฟซบุ๊กนะครับ ก็ทางเฟซบุ๊กก็เพจบ่าวขุนช้างขุนแผนแชนแนลคือกันนะครับผม ก็เข้าไปติดตามนะครับ ไปกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นะครับ แล้วก็ไปติชมได้นะครับ ใต้ทางคอมเมนต์ว่า
แม่น
เป็นจังซี่เด้อ คลิป อยากกิน อยากเห็นกินคลิปนั้นคลิปนี้ อยากกินเมนูแปลกๆนะครับ อย่าแปลกเกินไปเด้อนะครับ บ่าวขุนช้างขุนแผนก็บ่เคยกินคือกันนะครับ
ครับ
ถ้าแปลกเกินไป แต่ว่าก็สิลองอยู่นะ คันขอมา
แม่น
นะครับ ขอมาก็สิลอง
จัดให้ตามคำขอ บ่ว่าหยังก็ได้
ถ้าไผมีกะปอมตัวนี้เอามาให้เลยครับ กะปอมเด้อ กะปอม สิซื้อนะครับ สิซื้อ มันสิมาก้อยสู่กินครับ บ่าวขุนช้างเพิ่นก็บ่ค่อยกินปานใดกะปอม แต่ว่าบ่าวแผนกินนะครับ หากะปอมเอามาเลยครับ เดี๋ยวสิรับซื้อ
โอเคครับ โอเค เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ
ครับผม ขอบคุณครับผมที่ติดตามนะครับผม
ครับ สวัสดีครับ